ปลั๊ก นะครับ เสียบปลั๊กก่อนใช้งาน ปุ่มเปิดอยู่นี่นะครับ นี่ปิดก่อน ปรับขนาดชิ้นเนื้อนะครับตามขนาดที่ลูกค้าต้องการก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับ คลายออกแล้วก็เลื่อน สามารถเลื่อนได้ซ้ายขวานะครับก็เอาตามที่ลูกค้า ว่าขนาดชิ้นเนื้อใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดันชิ้นเนื้อนะครับ ปรับขึ้นลงได้ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานก็เอาไว้ด้านบน ส่วนตัวนี้เป็นชุดประคองครับถ้าชิ้นเนื้อมีขนาดสูง ก็ให้ลูกค้า ปรับ ตัวนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นมา แล้วก็ล็อกไว้ ก็จะมีขนาดที่ สามารถตัดชิ้นเนื้อใหญ่ได้ นะครับ